สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ทุกๆวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เราก็จะมาพบกันเพื่อที่จะ ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านผู้ฟัง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้คิดขึ้นเอง อ่านทำความเข้าใจ ศึกษาจากการปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ คำสอนของท่านนั้นก็มีอยู่ในคัมภีร์ ที่เราเรียกว่าพระไตรปิฎก มีเวลาว่างนะพระเนี่ยมีเวลาว่างมาก ก็ศึกษาอ่านคัมภีร์ พิจารณาใคร่ครวญ ทำให้เวลาว่างนั้นกลายเป็นไม่ว่างไป ก็ใช้ประโยชน์จากเวลาที่มี ศึกษาหาความรู้แล้วก็มาทำหน้าที่ของสมณะ ในการให้ฟังธรรมละ แล้วก็ในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมนั้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังกันมากๆเลยท่านผู้ฟัง คือว่าธรรมะนั้นอาจจะเป็นงูพิษได้ นั่นคือเราต้องระวังอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องใดๆยิ่งคนที่รู้มาก ถ้าบอกว่าใช้ความรู้นี้ไปในทางไม่ดียิ่งเป็นพิษมาก ยิ่งถ้าความรู้ที่ดีมากๆเอามาใช้ไปในทางไม่ดี ยิ่งจะเป็นโทษมากๆตรงนี้แหละคือสิ่งที่จะเป็นงูพิษ นะคืองูพิษเนี่ย มันมีพิษใช่ไหม เราจะเอาพิษมันมาใช้ในทางดีหรือทางไม่ดีก็ได้ เช่นเดียวกันกับสิ่งที่เป็นความรู้ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ นะเป็นเรื่องที่แม้ดีดีดีแต่พระองค์ประกาศไว้อย่างดีแล้ว ใช้ความรู้ความสามารถในการคิดค้นทำความเข้าใจกำหนดบทพยัญชนะออกมาประกาศไว้อย่างดีเนี่ยเพื่อที่จะละสิ่งที่เป็นกิเลส แต่ถ้าบอกว่าเข้าใจไม่ดีเข้าใจไม่ถูกเนี่ย ก็เลยจะทำให้ ผู้ที่เข้าใจไม่ถูกนั้น เกิดมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน แทนที่จะขึ้นสวรรค์ก็กลับตกนรกแทนที่จะทำนิพพานให้แจ้งได้ก็กลับยิ่งมืด ยิ่งมึนยิ่งตึงพิษที่เกิดขึ้นนั้นก็คือทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าเราเอาพิษคือความรู้ นำมาใช้ประโยชน์ อันนี้จะเป็นข้อดีนะข้าพเจ้าจึงต้องการจะใช้เวลาในช่วงวันจันทร์ ทางรายการธรรมรับอรุณเนี่ย มาเพื่อที่จะนำข้อมูลที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าในข้อต่างๆมาอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง ในลักษณะที่ให้เกิดความเข้าใจสามารถนำไป ใช้ในการปฏิบัติได้ ทีนี้ว่าคนมันจะเข้าใจหรือไม่เนี่ย มันก็มีหลายประเภทนะท่านผู้ฟัง คนที่จะเข้าใจได้หรือเข้าใจไม่ได้เนี่ยเปรียบเหมือนกับคนไข้เนี่ยแหละ คนไข้คุณไปหาหมอ นะต่อให้หมอเขาให้ยาให้อาหารให้การพยาบาลที่สมควรอย่างไรก็ตามกับโรคนี้ แต่เขาก็ไม่หายนะไม่หาย โรคประเภทนี้ก็มี หมอเขาก็จะใช้ศัพท์เรียกว่ารักษาตามอาการ แต่คุณปวดเอากินยาแก้ปวดแต่คุณเจ็บเอาทายาแก้เจ็บแล้วก็รักษาตามอาการไป แต่ว่า ต่อให้จะรักษายังไงอ่ะ ให้ยาประเภทไหนพยาบาลอย่างไร เนี่ยโรคก็จะไม่หายไม่หายจากโรคนี้ โรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ก็มี เช่นมะเร็งบางประเภท โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องโรคเอดส์อย่างนี้แต่บางคนอาจจะคิดว่ารักษาได้ก็คือประคองไปเฉยๆแต่ว่ารักษาได้ไม่จริง ในขณะที่คนอีกประเภทหนึ่งก็มี ที่ว่าถึงแม้จะไม่ได้ยา ไม่ได้อาหารหรือว่าไม่ได้การพยาบาลที่สมควร กับไข้นั้นๆบางทีมันก็หายเองได้ แต่โรคบางประเภทก็หายเองได้ท่านผู้ฟัง อย่างบางทีปวดหัวอย่างเงี้ย อืมเขาไม่ได้กินยาไม่ได้กินอะไร อพอมันตกเย็นเออมันก็หายไปเองหรือบางคนแต่ถ้ายังมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเป็นแผล อาจจะไม่ได้ทายาไม่ได้อะไรอ่ะปล่อยไว้เฉยๆล้างน้ำล้างอะไรเฉยๆแต่อีก สองสาม วันมาเออมันก็หายไปเอง อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะบางคนบางคนก็เป็นอย่างนี้ นี่คือคนประเภทที่สองก็มี หรือคนประเภทที่สามที่จะหายได้ก็ต่อเมื่อได้ยาที่ถูกประเภท หรือว่าได้รับการรักษาที่เหมาะสม นะคือถ้าไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมไม่ได้ยาที่ถูกประเภทเนี่ยเขาจะไม่หาย แต่อย่างบางทีข้าพเจ้าปวดหัวอย่างเงี้ย เอ๊ะทำไมปวดหัว เออไม่รู้จะกินยาอะไรเอานอนพักดูเออนอนพักตื่นขึ้นมามันก็หาย เอาการพยาบาลในลักษณะที่ให้ไปพักผ่อนอันนี้ก็สมควรแก่โรคแต่ไม่ได้พักก็คงจะไม่หาย หรือจะมีโรคภัยไข้เจ็บอีกหลายๆอย่าง ที่เมื่อได้ยาหรือได้การพยาบาลที่สมควรแก่โรคนั้นถึงจะหายได้ ถ้าไม่ได้ยาหรือไม่ได้การพยาบาลที่สมควรแก่โรคนั้นก็จะไม่หาย โรคภัยไข้เจ็บก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกับคนเราเนี่ยท่านผู้ฟัง ฟังธรรมะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่า แต่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเอาไว้กับบุคคลสามประเภทตรงนี้ นะว่า ถึงแม้จะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือถึงแม้จะเห็นพระพุทธเจ้าเลยก็ตาม ก็ไม่สามารถจะทำความดีให้เกิดขึ้นได้ ไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่คลองแห่งกุศลธรรมได้ อันนี้เปรียบเหมือนกับคนที่ต่อให้ได้ยาต่อให้ได้การรักษาพยาบาลดีขนาดไหนก็ตามก็ไม่หาย นั่นคือโรคมันร้ายมาก เช่นคนที่ไปทำอนันตริยกรรมอันนี้ต้องไปตกนรกก่อนนะฟังธรรมลึกซึ้งแยกแยะแจกแจงขนาดไหนก็ตาม ก็จะไม่สามารถเห็นธรรมบรรลุธรรมได้ ก็คงจะเปรียบเหมือนกับคนที่เป็นมะเร็งขั้นสี่ หรือว่าคนที่เป็นโรคที่มันจะรักษาไม่หายอ่ะ ต่อให้คุณทุ่มเงินเข้าไปเท่าไหร่สามล้านห้าล้านสิบล้านทุ่มเข้าไปเถอะมันไม่หาย สู้เอาเงินมาทำบุญดีกว่า บุญนั้นอย่างเราเอาไปได้แต่ถ้าเงินนั้นใช้แล้วมันหมดไปนะ หมดไปเราต้องดูให้ดีว่าเรากำลังรักษาโรคอะไร ส่วนคนประเภทที่สอง ที่มันหายเองได้ไม่ได้ต้องมียาหรือการพยาบาลอย่างใดๆอาการไข้อาการเจ็บบางอย่างมันก็หายเองได้ ก็เปรียบเหมือนกับคนที่ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาก็สามารถที่จะทำความดีได้ มาสู่คลองแห่งกุศลธรรมได้ คนแบบประเภทที่สองนี่ก็เปรียบเหมือนกับคนที่หายจากไข้เองได้ แต่ซึ่งแน่นอนแหละบางทีไข้เล็กๆน้อยๆมันก็หายเองได้ก็ไม่มีปัญหา หรือบางคนมีสุขภาพยังแข็งแรงไม่ได้มีความผิดปกติอะไรมากก็หายเองได้ เช่นเดียวกันบางคนเนี่ยเขาก็มีคุณธรรมมีกุศลธรรมดีอยู่แล้ว ไม่ได้คบเพื่อนชั่วไม่ได้ทำความผิดความบาปใดๆแต่บางทีมันก็คิดขึ้นมาได้เองก็ดีขึ้นมาได้เองอันนี้ก็มี แต่ทีนี้ประเภทที่สาม ที่ว่าต่อเมื่อได้เห็นพระพุทธเจ้า หรือได้ฟังธรรมะที่พระพุทธเจ้าประกาศเอาไว้ ถึงจะทำความดีได้ถึงจะเข้ามาสู่คลองแห่งกุศลธรรมได้ ถ้าไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะทำความดีไม่ได้ จะสามารถทรงสิ่งที่เป็นกุศลธรรมไม่ได้เนี่ย แบบนี้ก็มีในประเภทที่สาม คือคนที่ต้องได้รับยาที่ถูกกับโรคถึงจะหายจากโรคได้ แต่คือคนมันมีอยู่สามประเภทในโลกนี้ นะเป็นแบบนี้ แต่นี่คือการแบ่งแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นพุทธพจน์นะ บางนัยยะพระพุทธเจ้าก็แบ่งคนในโลกนี้ ออกเป็นสี่แบบก็มี คือบางคนพูดแค่หัวข้อเนี่ย ก็รู้ มีความเข้าใจเลย ข้าพเจ้าพูดเรื่องสติปุ๊บก็จะเข้าใจถึงสติสัมโพชฌงค์เข้าใจถึงสติปัฏฐานสี่เนี่ยรู้แล้วว่าจะดำเนินเรื่องไปยังไงมีความเข้าใจในเรื่องธรรมะ อันนี้ประเภทแรกที่มีความเข้าใจสูงก็มี หรือประเภทที่สอง ก็ต่อเมื่อมีการอธิบาย นะขยายความหัวข้อนั้นๆนะอธิบายขยายความหัวข้อนั้นๆว่าอ๋อสติแยกเป็นสี่อย่างนะ มีกายเวทนาจิตธรรมอย่างนี้อ๋อถึงจะเข้าใจอ๋อใช่ใช่ใช่ ประเภทที่สองแบบนี้ก็มี หรือประเภทที่สามก็ต้องแยกแยะแจกแจงลงไปอีกว่าไอ้ที่กายเนี่ยอยู่ตรงไหนคือกายเวทนาตรงไหนจิตตรงไหนธรรมตรงไหนเอากายนี่คือลมหายใจนะเวทนาคือความรู้สึกนะอธิบายไปอย่างนี้ถึงจะมีความเข้าใจ อันนี้ประเภทที่สามก็มี หรือประเภทที่สี่ท่านผู้ฟัง ที่ว่าจะต้องแหมอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างนะแล้วก็มีการเปรียบเทียบให้ฟังนะฟังครั้งเดียวสองครั้งอาจจะไม่รู้เรื่องนะต้องฟังติดต่อกัน สามสี่ เที่ยวนะแบบนี้ก็มี ที่จะต้องแนะนำกันให้ยิ่งขึ้นไป ซึ่งถ้าเราแบ่งแบบที่สองตรงนี้นะแบบแรกเนี่ยคือแบ่งเป็นสามประเภทนะบุคคลแบ่งเป็นสามประเภทเปรียบเทียบกับการรักษาของโรค การแบ่งแบบที่สองนี้ก็แบ่งเป็นสี่ประเภท ตามความที่จะต้องแยกแยะแจกแจงให้ละเอียดหรือแค่หัวข้ออย่างไร แต่ซึ่งในประเภทแรกที่พูดถึงแต่หัวข้อเฉยๆเนี่ย ศัพท์ที่พระพุทธเจ้าใช้นี้เป็นพุทธพจน์แต่ท่านใช้คำว่าอุคติตันยู แต่ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะเคยได้ยิน คนที่เป็นอุคติตันยูก็คือได้ฟังแต่หัวข้อแล้วก็เข้าใจเลย อย่างเช่นท่านพระสารีบุตรอย่างเงี้ย ได้ฟังท่านพระอัสสชิพูดแค่คาถาเดียวในคาถานี้มีสองประโยคเท่านั้นเอง นะที่ท่านพระอัสสชิบอกว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตกล่าวเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับไปของธรรมนั้น แต่พูดแค่เนี้ยโอ้โหแจ่มแจ้งเลยท่านพระสารีบุตรและนี่คือลักษณะของอุคติตันยู คือว่าได้ยินแต่หัวข้อนี่ก็เข้าใจแทงตลอดแต่จนกระทั่งบรรลุเป็นโสดาบันอันนี้คือลักษณะของอุคติตันยู ส่วนที่จะต้องมีการอธิบายหัวข้อนั้นลงไปอีกแต่ศัพท์ที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือวิปจิตัญญู นั่นคือต้องมีการอธิบาย เช่นว่าเราภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย ในสี่องค์ที่เหลือ นะพอฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแล้ว เออมีความเข้าใจละแต่ยังไม่บรรลุ นะก็ต้องมาฟังอนัตตลักขณสูตรอีก นะเพื่อที่จะให้บรรลุยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็เป็นลักษณะของวิปจิตัญญูนั่นคือมีการอธิบายหัวข้อนั้นต่อไปอีก ส่วนประเภทที่สามที่จะต้องที่จะต้องมีการแยกแยะแจกแจงลงไปอีกแต่ยังพอแนะนำได้ ศัพท์ที่พระพุทธเจ้าใช้ก็ใช้คำว่าเนยยะ แล้วก็ในส่วนที่สี่ที่จะต้องอธิบายกันมากเลย ผู้ที่มีบทเป็นอย่างยิ่ง ภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือปาทปรมะ อุคติตันยูวิปจิตันยูเนยยะปาทปรมะ นี่ก็อีกสี่ประเภทแต่ถ้าเราแบ่งแบบที่สอง แบ่งแบบแรกนั้นก็คือเปรียบเทียบกับโรคภัยไข้เจ็บที่พอจะรักษาได้หรือรักษาไม่ได้ แบ่งแบบที่สองก็คือแบ่งได้สี่ประเภท คืออุคติตันยู วิปจิตันยูเนยยะและก็ปัตตปรมะ ตามความละเอียดหรือว่าความพยายามที่ต้องใช้ในการอธิบาย ส่วนถ้าเราจะแบ่งแบบที่สามดูฝั่งคนในโลกนี้นะ แบ่งแบบที่สามก็ได้ นะแบ่งตามความมืดความสว่าง อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้กับพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่คนบางคนมืดมาก็มืดไปแต่คนบางคนมืดมาก็กลับสว่างไป นะสว่างมากลับมืดไป สว่างมาสว่างไปก็มี นะความมืดในอันแรก กับความมืดในอันที่สองนี่ก็คนละความหมายกันความสว่างในอันแรกกับความสว่างในอันที่สองนี่ก็ต่างกันอีก นะมืดในอันแรกก็คือมืดมาเนี่ย คุณเกิดมามืด ก็หมายความว่าคนที่เกิดมาในตระกูลต่ำ นะเช่นตระกูลจันทานตระกูลที่เป็นคนยากจน ไม่ค่อยได้ข้าวไม่ค่อยได้น้ำมีความเป็นอยู่ฝืดเคืองอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บใดๆที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดมีความเป็นอยู่ฝืดเคืองอันนี้ลักษณะมืดมา เนี่ยก็ตรงกันข้ามกับคนที่ลักษณะสว่างมาเนี่ยคนในโลกนะถ้าเราแบ่ง แบบที่สามเนี่ยประเภทแรกก็คือมืดมา อีกประเภทหนึ่งก็คือสว่างมา เนี่ยสว่างมาก็คือคนที่เกิดในตระกูลสูงท่านผู้ฟัง นะมีตระกูลสูงมีชาติเชื้อดี มีผิวพรรณงาม มีเงินมีทองมีความรู้สูงร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองต่างๆ พูดง่ายๆก็ถ้าสูงสุดก็คือคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด แต่ถ้าระดับกลางๆก็จะมีเงินใช้รูปงามมีความรู้สูงแต่ทำเงินได้ อันนี้คือลักษณะว่าสว่างมา ส่วนความไปนะที่พูดถึงว่า มืดไป หรือว่าสว่างไป นะก็เปรียบเทียบกับการที่ทำความดีหรือทำความชั่ว แต่ถ้าคนที่มืดไปเนี่ย ก็คือกระทำสิ่งที่เป็นทุจริต ทางกายทางวาจาทางใจ นะทำสิ่งที่เป็นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับคนที่มืดไป พอกระทำทุจริตทางกายวาจาใจในปัจจุบันนี้นะตายไปก็ไปตกนรกอันนี้คือมืดไปแน่นอน ก็ตรงกันข้ามกับที่ไปสว่างนั่นคือถ้าสว่างไปก็คือทำความดี นะทำความดีด้วยกายวาจาใจ แล้วก็ทำให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ มีลักษณะของสว่างไปแล้วก็จับคู่กัน ลักษณะของคนที่มืดมามืดไป ก็คือเกิดมาในตระกูลต่ำเงินทองก็ไม่มีแถมหนำซ้ำยังทำสิ่งที่เป็นบาปอกุศลธรรมก็ไปตกนรกซ้ำไปอีก นี่คือมืดมามืดไป แต่ตัวอย่างก็เราจะเห็นได้อยู่ปัจจุบัน คนที่ไม่ค่อยมีเงินมีทองแล้วก็ยังไปปล้นฆ่า ทำสิ่งที่เป็นมิจฉาอาชีวะอันนี้คือมืดมามืดไป ลักษณะของคนที่มืดมากับสว่างไป ไปสว่าง คือคนที่เกิดมาไม่ค่อยจะมีอันจะกินเกิดมาในสลัมเกิดมาในตระกูลต่ำแต่ว่าพยายามขวนขวาย ทำความเพียรบ้างทำความดีในจุดต่างๆ ทำความดีอาจจะได้ดีบ้างทำความดีอาจจะไม่ได้ดีหรอกแต่ก็ยังฝืนทำความดี แบบนี้ก็ยังสว่างไปอยู่ แต่คือบางคนทำความดีแต่ได้ผลเป็นความทุกข์อย่างนี้ก็มีนะถ้าอยู่ในหมู่เพื่อนชั่วอยู่ในกลุ่มที่มันไม่ดีเนี่ย เราพยายามทำความดีเท่าไหร่ก็ตามแม้มันเหมือนกับไม่ได้เห็นผลแต่ก็ชื่อว่ายังไปสว่างอยู่เพราะว่าผลกรรมคือการกระทำที่เป็นกายวาจาใจที่เป็นความดีเนี่ยเป็นกุศลธรรมเนี่ย ทำให้เราไปสว่างได้ แต่ตายไปก็ไปเกิดบนสวรรค์ หรือถ้าบอกว่ากรรมมันให้ผลได้เป็นความสุขในภพปัจจุบัน แต่ทำความดีก็อาจจะได้ก็อาจจะได้เห็นผลดีในภพปัจจุบันอันนี้ก็เป็นไปได้ เห็นผลดีขึ้นมาเป็นความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งในปัจจุบันชาติอาจจะมีเงินทองร่ำรวยมีชื่อเสียงกิตติยศขึ้นมา อันนี้ก็อาจจะเป็นได้ ก็คือมืดมาแล้วก็สว่างไป ทีนี้คนที่ สว่างมากลับมืดไปแต่สว่างมานี่ก็คือเกิดในตระกูลสูง แล้วก็มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสมบัติแต่ว่ามืดไปเนี่ย คำว่ามืดไปเนี่ยท่านผู้ฟังที่ข้าพเจ้าได้บอกถึงว่าทำทุจริตทางกายทางวาจาทางใจนะอันนี้ต้องเน้นย้ำนะท่านผู้ฟังนี่คือการกระทำของบุคคลนั้นนะ ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะมีความสำเร็จในชีวิตมีเงินมีทองหรือเปล่าเพราะว่าบางคนมีเงินมีทองเนี่ยมาจากการที่ทำความชั่วกายวาจาใจเป็นทุจริตแล้วได้เงินได้ทองได้ชื่อเสียงเกียรติยศตรงนั้นมาอันนี้ถือว่ามืดนะ ไม่ถือว่าสว่าง ถึงแม้เขาจะแบบเกิดมาพอจะมีพอกิน แล้วก็มีความรู้มีรูปงามมีตระกูลสูงแต่ถ้าทำความไม่ดีแล้วได้เกียรติยศชื่อเสียงร่ำรวยเงินทองขึ้นมาอันนี้ถือว่ายังมืดอยู่ ยังไม่สว่าง ตัวเองมาสว่างก็จริงแต่กลับมืดไปอันนี้พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบนั่นคือคนที่สว่างมาเนี่ยเปรียบเหมือนกับคนที่มาจากบัลลังก์มาจากคอช้างหรือมาจากคอม้าลงมาแล้วแต่ถ้าไปมืดก็คือเข้าไปสู่ที่มืด แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามคนที่มามืด คนที่ไม่ได้จะร่ำรวยไม่ได้จะรูปงามไม่ได้จะมีเงินทองมากเนี่ย มามืดแต่ถ้าทำความดี แต่กายวาจาใจเป็นบริสุทธิ์เนี่ยก็เหมือนกับคนที่มาจากที่มืดแล้วก็ขึ้นสู่คอช้างขึ้นสู่หลังม้าขึ้นสู่ปราสาทบัลลังก์อันนี้ลักษณะที่มืดแล้วไปสว่าง อันนี้ดี นะต้องดูดีๆล่ะท่านผู้ฟัง ว่าความสว่างหรือความมืดที่หมายถึงที่ไปเนี่ยไม่ได้ดูวัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตติยศ แต่ดูวัดกันที่การกระทำทางกายทางวาจาและทางใจ นะเราไม่ใช่การจะวัดดูผิวเผิน ดูจากทรัพย์สินสมบัติหรือว่าชื่อเสียงเกียรติยศเท่านั้น ส่วนคนที่สว่างมาแล้วก็สว่างไป ในคู่สุดท้าย ก็พูดถึงคนที่มีชาติตระกูลดีมีอันจะกินไม่ขัดสนมีผิวพรรณงามรูปงามแล้วก็ทำความดี แต่ทำความดีทางกายทางวาจาทางใจ อาจจะร่ำรวยขึ้นหรืออาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะยากจนลงอันนี้ไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือได้ทำความดี แต่ทำความดีที่เป็นทางกายทางวาจาทางใจไม่กล่าวร้ายใครมีการให้ทานรักษาศีลมีความเอื้อเฟื้อเมตตาช่วยเหลือสังคม เงินทองจะลดจะเพิ่มก็ไม่ได้แค่ตรงนั้น ในลักษณะนี้คือสว่างมาแล้วก็สว่างไป เปรียบเหมือนกับคนที่ลงมาจากคอช้าง หลังม้าหรือว่าปราสาทบัลลังก์แล้วนะก็ขึ้นสู่ ปราสาทบัลลังก์หรือคอช้างคอม้าอีก นี่คือลักษณะของคนที่สว่างมาแล้วก็สว่างไป แต่ถ้าเราจะแบ่งแบบที่สาม ก็ได้สี่ประเภทนี้ หรือบางทีพระพุทธเจ้าก็แบ่งคนอีกแบ่งแบบที่สี่ท่านผู้ฟัง อันนี้ตรัสไว้กับท่านพระอานนท์ นะอันนี้แบ่งไว้หกอย่างก็เรียกว่าอภิชาติหก ก็เอาลักษณะดำๆขาวๆนี่แหละมาแบ่งให้ทราบ อันนี้ปรารภเหตุตอนที่ท่านพระอานนท์เนี่ย พูดถึงศาสดาในลัทธิอื่นที่อยู่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็จะมีศาสนาอยู่หลายศาสนา นะมีศาสนาอันหนึ่งที่เจ้าลัทธิเขาชื่อปุรณกัสสปะ นะเขาแบ่งคนในโลกออกเป็นหกประเภท นะชาติเขียวชาติแดงชาติเหลืองชาติขาวอะไรต่างๆของเขา นะแบ่งออกเป็นหกประเภท มาถามพระพุทธเจ้า นะว่าการแบ่งแบบนี้เป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าก็อธิบายให้ท่านพระอานนท์ฟังท่านผู้ฟัง ว่าคนทั้งโลกเนี่ยเขาไม่ได้ยอมรับตามเจ้าลัทธิคนนั้น ในการแบ่งแบบนั้นของเขาแต่คนเราเนี่ยถูกแบ่งได้ตามการกระทำ นั่นคือเรื่องของกรรมนั่นเอง ถ้าเราจะพูดถึงหกอย่างตามที่เขาแบ่งในที่นี้พระพุทธเจ้าก็จึงแบ่งเป็นหกอย่างบ้าง นะพูดถึงดำและขาวนี่แหละ โดยชาติดำนะชาติขาวก็เหมือนลักษณะของคนที่มืดมาหรือสว่างมานะนี่คือชาติชาติหมายถึงการเกิดเกิดก็คือเกิดขึ้นมาล่ะมาแบบมืดหรือมาแบบสว่างในที่นี้ก็คือมาแบบดำหรือมาแบบขาวนะเหมือนกันตรงนี้ ทีนี้การไปในที่เมื่อสักครู่เราพูดถึงว่าไปมืดหรือว่าไปสว่าง เนี่ยเปรียบเทียบกับการทำมืดก็คือทำอกุศล ไปสว่างก็คือการทำกุศล ทีนี้ในการแบ่งแบบหกอย่างตามอภิชาติหกนี้ ก็คือลักษณะก่อให้เกิดธรรมดำหรือธรรมขาว ธรรมะสีดำที่เปรียบกับการมืดไป ก็คือการทำความชั่ว อกุศลกรรมทางกายวาจาใจพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีมีความตระหนี่เหนียวแน่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นโกงคิดชั่ว นี่คือลักษณะก่อให้เกิดธรรมะสีดำเป็นธรรมดำคือมืดไป ส่วนธรรมะสีขาว ก็คือเรื่องของที่เป็นกุศลธรรมทั้งสิ้น กุศลธรรมทางกายวาจาใจมีความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จาคะให้ทานการรักษาศีลมีศรัทธามีเมตตามีความอดทน พวกนี้เป็นกุศลธรรม นั่นก็คือธรรมะสีขาว นั่นก็เปรียบเหมือนกับการที่ไปสว่างไปดี ทีนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาท่านผู้ฟังเพื่อให้ได้เป็นหกอย่าง กับคำถามของท่านพระอานนท์ตรงนี้ พระพุทธเจ้าก็ได้พูดถึงธรรมะไม่ดำไม่ขาว นั่นคือคนที่ชาติดำก่อให้เกิดธรรมะสีดำก็มี มาไม่ดีละเป็นคนจนเป็นคนไม่มีอันจะกินแล้วก็ก่อให้เกิดธรรมะสีดำคือทำไม่ดี แต่คนที่มาชาติดำแล้วก็ก่อให้เกิดธรรมะสีขาว ก็ลักษณะแบบมามืดแต่ไปสว่าง แล้วก็มีชาติดำก่อให้เกิดธรรมะไม่ดำไม่ขาวก็มี นั่นนี่คือประเภทที่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือคนที่ได้ฟังธรรมะแล้ว มีศรัทธาแล้วก็ออกบวช ออกบวชแล้วนะรักษาศีลได้อย่างดี ละนิวรณ์ห้าได้ ทำจิตให้มีกำลังมีปัญญาขึ้นมาเจริญสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดแล้วทำนิพพานให้แจ้ง ในการที่ทำนิพพานให้แจ้งนั้นก็คือไม่ดำไม่ขาว เป็นลักษณะให้เกิดการสิ้นกรรมได้ นะที่คู่กันก็คือมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาว อันนี้คือลักษณะของสว่างมาแล้วก็มืดไป นะสว่างมาแล้วก็สว่างไป ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้เป็นข้อที่หก ก็คือมีชาติขาวแล้วก็ทำธรรมะที่ไม่ดำไม่ขาว ก็คือออกบวชเหมือนกัน นะหลังจากที่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ออกบวชแล้ว ทำเรื่องของศีลให้เกิดขึ้นละนิวรณ์ได้ทำจิตให้มีสมาธิมีปัญญาเจริญสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดแล้วก็ก่อให้เกิดนิพพาน อันนี้คือธรรมะไม่ดำไม่ขาว คนในโลกท่านผู้ฟังถ้าเราจะแบ่งออกก็จะมีการแบ่งอยู่สี่แบบนี้ นั่นคือจริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยจะแบ่งไว้เยอะแบบหลายแบบกว่านี้อีก แต่ถ้าเราจะแบ่งเป็นสองแบบนี้ก็มีอีกหลายนัยยะ แต่ข้าพเจ้าเอาที่เป็นหลักๆมาให้ท่านผู้ฟังฟังในที่นี้ นะว่ามีทั้งหมดการแบ่งอยู่สี่แบบนะแบบแรกแบ่งได้สามประเภท เปรียบกับคนเจ็บไข้ แต่บางทีได้ยาดีอย่างไรก็ตามก็ไม่หาย ประเภทที่สองก็คือถึงแม้จะไม่ได้ยาไม่ได้รักษาอะไรก็ยังหายได้ นะส่วนประเภทที่สามนี้ต้องได้ยาที่ถูกโรคถึงจะหายได้นะเปรียบเหมือนกับคนที่ฟังธรรมนี่แหละ นะได้ยินได้ฟังธรรมะแล้ว ก็ถึงจะดีขึ้นมาได้ไม่ได้ยินได้ฟังมันก็ไม่ได้ อันนี้คือแบ่งแบบแรกได้สามประเภท หรือแบ่งแบบที่สองได้สี่ประเภท อันนี้แบ่งตามลักษณะของการที่จะต้องอธิบายธรรมะให้มันละเอียดลึกซึ้งขึ้นไป ศัพท์ที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คืออุคติตันยู หมายถึงการที่แบบพูดแต่หัวข้อนี่ก็เข้าใจเลย แต่เช่นท่านพระสารีบุตรเป็นต้น ประเภทที่สองนี้ก็คือวิปจิตัญญู ก็คือจะรู้ธรรมะก็ต่อเมื่อมีการอธิบายความแห่งหัวข้อนั้น นี่คือประเภทที่สอง ประเภทที่สามก็คือนัยยะคือพอแนะนำได้ และประเภทที่สี่นี้ก็คือต้องมีบทแห่งธรรมอย่างยิ่งคือปทปรมะอันนี้ก็ยากนิดหนึ่งข้อที่สี่ตรงนี้ นี่คือแบ่ง แบบที่สองได้สี่ประเภท แบ่งแบบที่สามก็แบ่งตามความมืดความสว่าง มืดมามืดไปมืดมาไปสว่างสว่างมามืดไปสว่างมาสว่างไป สิ่งที่มามืด ก็คือเกิดมาในตระกูลไม่ดีมีฐานะยากจน คนที่มาสว่างคือมาในตระกูลดีมีฐานะดี นะไปสว่าง กับไปมืด ไปสว่างก็ไปทำสิ่งที่เป็นกุศลธรรม ไปมืดก็คือไปในสิ่งที่ไม่ดี แต่ส่วนการแบ่งแบบที่สี่ ก็เรื่องของอภิชาติหก ก็จะเหมือนลักษณะของการมืดมา สว่างมา มืดไปสว่างไป แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่องของธรรมะที่ไม่ดำไม่ขาวอันนี้คือเรื่องของนิพพาน แต่ถ้าเราพิจารณาคนในโลกท่านผู้ฟังในโลกของเราใบนี้นะ เราจะแบ่งแบบไหนก็ตามมันก็จะเจอคนประเภทใดประเภทหนึ่งอยู่ในประเภทนี้ แล้วเราจะเป็นคนประเภทไหน ที่จะฟังธรรมะให้ได้เข้าใจ นะซึ่งบุคคลที่จะเป็นประเภทไหนเนี่ย มันอยู่ที่จิตของคนคนนั้นด้วย เดี๋ยวบางทีเราก็จะไปแก้เรื่องของกรรมบางครั้งมันก็ยาก นะสัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรม แต่ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้ เพราะว่าการแก้กรรมนั้นก็คือการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ท่านผู้ฟังลองดูสิอย่างอังคุลิมาน นะเป็นคนที่สว่างมานะสว่างมาเกิดมาในตระกูลพราหมณ์พ่อแม่นี่ก็เป็นข้าราชการในราชสำนัก นะเป็นผู้ที่บอกนิมิตทายนิมิต แต่ว่ามีเพื่อนชั่วแล้วก็ไปทำกรรมดำ นะไปทำสิ่งที่เป็นมืดนะคือไปมืดแต่ว่าเจอกัลยาณมิตรคือพระพุทธเจ้านะดึงมาทางสว่างได้ดึงมาทางที่ไม่ดำไม่ขาวได้ สุดท้ายก็ท่านก็ยังได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้แต่ซึ่งมันอยู่ที่การกระทำทั้งสิ้นเลย จะทำดีหรือทำไม่ดีจะไปสว่างหรือไปมืดจะทำธรรมะสีดำหรือสีขาวมันอยู่ที่การกระทำของเราอยู่ที่การตัดสินใจของเราให้เราเลือกที่จะไปถูกทางท่านผู้ฟัง ทางที่พระพุทธเจ้าให้เอาไว้ คือทางตามอริยมรรคมีองค์แปด นะซึ่งถ้าเราไปตามทางนี้นะ ถ้าเรามาจากที่มืดนะ ทางนี้ก็จะพาไปที่สว่างแต่สว่างในที่นี้หมายถึงสีขาวนะ จากที่ดำ นะเราก็ไปตามทางนี้เราจะขาวได้ จากที่มืดเราไปตามทางนี้เราจะสว่างได้แต่เราไปตามทางนี้เรื่อยๆไปอีกนะจะถึงความที่ไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนะกรรมมันก็ตามไม่ได้ละอย่างกรณีของท่านพระอังคุลิมานเป็นต้น นะแทนที่จะไปตกนรกสิ้นหลายร้อยล้านปีเป็นนั้นมากเนี่ยตัวนั้นก็หมดไปสิ้นไป ทำให้เกิดการสิ้นกรรมได้ นี่คือลักษณะการแบ่งบุคคลตามประเภทต่างๆนะซึ่งในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆนัยยะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเที่ยงแท้แน่นอนนะท่านผู้ฟังตรงนี้ นะคือถ้าเราเห็นบางคนเนี่ยโอ้คนนี้ฟันธงให้เลยเป็นปัทภปรมะ นะไม่ได้จะต้องแนะนำได้ หรือเป็นพวกที่ต่อให้ได้ยาดียังไงก็ตามก็ไม่หาย แต่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ หรือคนที่ดูดีๆ อาจจะต่อไปไม่ดีก็ได้ นั่นก็มีความไม่เที่ยง ในลักษณะพฤติกรรมก็อยู่ที่ว่าการกระทำของเขานั้นเป็นอย่างไรอย่างไร แต่ตัวเราเองท่านผู้ฟังตัวเราเองขอให้อยู่ในเส้นทางเถอะ ถ้าเราอยู่ในเส้นทางการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดแล้วแต่ไม่ว่าจะแบ่งแบบไหนก็ตาม เราก็จะอยู่ในประเภทที่ดี แต่เป็นบุคคลที่พระพุทธเจ้าเนี่ยอาศัยได้ แต่บุคคลที่พระพุทธเจ้าอาศัยในการที่จะแสดงธรรมกับบุคคลเหล่าอื่นก็คือคนที่พอจะแนะนำได้ คนที่เมื่อได้ฟังธรรมแล้วจะดีขึ้นมาได้ คนที่มีความสว่างอยู่ในใจ คนที่มีธรรมะสีขาวอยู่ในใจ เนี่ยพวกนี้คือคนที่ดี เนี่ยตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราเลือกที่จะกระทำนั่นเอง อยู่ที่เราเลือกท่านผู้ฟังให้เราเลือกทำความดีเลือกทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล และบุญกุศลนั้นก็จะค่อยเพิ่มพูนมากขึ้นเราก็จะไปในทางที่ดีได้ และถ้าท่านผู้ฟังยังมีคำถามหรือว่าข้อเสนอแนะใดๆ ที่จะติดต่อกับทางรายการ ก็สามารถเขียนเป็นจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรส่งมาได้ที่วัดป่าดอนไหโศก เลขที่หนึ่งหมู่แปด ตำบลดอนไหโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หรือว่าเขียนเป็นข้อความผ่านมาทางเว็บไซต์ก็ได้ที่ เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ ดอท คอม ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก เจริญพร